มกราคมวันที่ 31 ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆและปิดบัญชีดังนี้ 1. คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ ให้โปรแกรมคำนวณและบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติ ไปดูในโปรแกรมกันเลยนะคะ ให้เราไปที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคา คลิกที่ปุ่ม Workflow สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคา เราจะคำนวณของเดือนนี้นะคะ คือตั้งแต่เดือน 1 2558 ถึงเดือน 1 นะคะ 2558 ให้เราคลิกโอเคเลยค่ะ โปรแกรมก็จะบอกว่าคำนวณค่าเสื่อมเสร็จเรียบร้อยให้เรากดโอเคค่ะ ก็จะขึ้นหน้าประมวลผลค่าเสื่อมมาให้เรากด Cancel ค่ะ หากเราต้องการเข้าไปดูว่ารายละเอียดสินค้าเป็นยอดเงินเท่าไหร่ให้เราดูที่เข้าไปที่ปรับปรุงรายการค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่คลิกโอเคเลยค่ะ ก็จะเท่ากับ 917.26 บาทนะคะ เราลองเข้าไปดูกันเลยค่ะ Voucher Number GJ58010002 วันที่ 31 เดือน 1 58 รายละเอียดค่าเสื่อมราคาทับบัญชีค่าเสื่อมราคาบัญชี 102007 เดือน 1/58 ไม่ระบุก็คือแผนกนะคะ แผนกไม่ระบุ รหัสบัญชีสินทรัพย์ 102007 เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ เดบิตบัญชีค่าเสื่อม 54514002 ค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ เครดิตบัญชีค่าเสื่อมสะสม 102008 ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์ สำหรับรอบบัญชีเดือนทับปี 01/58 คิดเป็นค่าเสื่อม 917.26 นะคะ ให้เรากด F10 เลยค่ะ ให้เรากด Escape ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ ว่าการที่โปรแกรมลงบัญชีให้อัตโนมัตินั้นเหมือนกันกับที่เมนูปรับปรุงรายการค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณนั้น เหมือนกันหรือไม่ค่ะ เราเข้าไปที่บัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ Workflow ข้างบนค่ะ เลือกลงรายวันหรือ Voucher นะคะ เราจะเลือกลงรายวันที่ GJ นะคะ ใส่จุด แล้วก็ Enter ก็ได้ค่ะ GJ คลิกที่โอเคเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะมีค่าเสื่อมราคาลองเข้าไปดูเลยนะคะ โปรแกรมก็จะบอกว่าเกิดจากการคำนวณค่าเสื่อมของระบบสินทรัพย์ แก้ได้เฉพาะรายละเอียดและเลขที่ voucher กดโอเคเลยค่ะ เราก็จะเข้ามานะคะ ค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็จะเท่ากับ 917.26 ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะได้ 916.26 เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการทำอะไรแล้วให้กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไขหรือไม่กด Yes ค่ะ Escape เพื่อออกค่ะ Cancel ค่ะ รายการวันที่ 31 มกราคม หัวข้อที่ 1 ก็จบแล้วค่ะ